กับผมนักศึกษาวิชาทหาร ธนภัทร สืบเพ็ง ชั้นปีที่2โรงเรียนเทศบาล1บุรีราษฎร์อรุณวิทยา พร้อมที่จะได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายครับ
หนึ่ง สอง
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25
อ๋อ เฮียนี่20กว่าวิเองว่ะ
ใช่นี่
เออ24วิ
มึงรีบไปเลยวะ
ขึ้นเลยนะ
ไอ้เหี้ยลุกนั่งดีกว่า
มันหมดเขตส่งอีกนานไม่ใช่
ขึ้นไปสุดอีก
สอง
3 4
3 4 5 6 ธรรมดา 7
ต่อไปกูได้ไหม
8มึงหยิบเลยไอ้เหี้ย 9 10 11 12
สามสักบูน
4
สองสกรู
15
โคตรเหนื่อยอ่ะ
1 นาที 36 วิ
16ไอ้เหี้ยมึงเบื่อขี้นี่
เวียตาย
17ไอ้เปิ้ลมึงต้องเป็นมุมกล้องเปิ้ลมึงเป็นมุมกล้องมึงนี่
เป็นคนแรก
9 20ไอ้เหี้ยมึงเป็นมุมกล้องดิมึงต้องดูอ่ะ
ถ้ามึงจะพักบอกนะ จะได้กดไอ้คัด
21
กินเนื้อไก่จริง
22
ไก่
ว่ามันเรื่องใส่ฉัน
23
การแขนนี่แหละไอ้เหี้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ได้กูเหลือ11ไอ้เหี้ย
24
1 นาที 10 วิ
25ไอ้เนี่ยทำเพื่อใคร 26
เพื่อใครเหี้ยกูจะตายตัวเองก่อนไหม
เกือบ
27
แล้วกูว่ามันมีแขน
กูว่าเมื่อกี้25นะ
เออ 28
ที่เหนือโคตรกาก
29
1 นาทีครึ่ง
ลงอ่ะ
1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่ง
ไอเชีย1 นาที 36อีก
ไอ้เปิ้ลกูจะตาย
34 ครั้ง
30
อีกสี่รอบ เอาเลยฟิตเลย
เอ้ย
อื้อ
31เอ้ย 2
อื้อ เออสองรอบท้ายแล้วเฮ้ย
33
ต่อเลย
อื้อ